เจอกันแล้ว มาเจอแม่อันแล้ว หาไปหามา มาพ้อกัน ลองไปเบิ่งกะต่าแม่อันก่อน ปาด ยายนี่ผีปอบเห็ด เอ้ย แต่ดอกงามๆ ไอ้ซ้ำนี่ก็พอได้แกงอยู่ สองผัวเมีย หมู่เขาได้เป็นคุเป็นกะต่าโตน <laughs> ว่าตัวดากงอดกะต่า
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ นะคะ วันนี้เช่นเคยเหมือนเดิมนะคะ มาเล่นนำท่งนำป่า มื้อนี้มาฉายเดี่ยวเลยค่ะ มากับแม่อันนะคะ วันนี้มาหาเห็ดนะคะ เห็นบ่ค่ะนี่ อยู่ข้างหลังนี่ เป็นต้นยูคาเด้อค่ะนี่ มาหาเห็ดยูคาค่ะมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศจากหมุ่นป่านะคะ ไปหาเห็ดผึ้ง กะมาหาเห็ดยูคาค่ะ เดี๋ยวเรามาหากันเลยจ้า มา มา มาพี่น้องหาซอยกันค่ะ มันสิเกิดอยู่นำจังซี่ล่ะ เห็ดยูคามันจะหาง่ายกว่าเห็ดผึ้งเลยค่ะ อุ้ย นี่เด้ เจอแล้ว นี่สองดอก นี่มันบานแล้วพี่น้อง นี่ บานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ของเรา เรามีมีดนะคะ เอามีดมา จิ้มเข้าไป งัดขึ้น หนึ่งดอกหนึ่ง จิ้มเข้าไป งัดขึ้นมา มันบานหมดแล้วนะคะ เห็ดยูคามันบานแล้ว มันสิวายแล้วพี่น้อง ไอ้เฮาได้มาแล้วแน่นะคะ ในตะกร้านี่ ได้มาแล้วนะคะ สี่ห้าดอกนะคะแม่ๆ มันหาง่ายกว่าเห็ดผึ้งค่ะ เพราะว่าเห็ดผึ้งเฮาต้องหมุ่นป่าเนาะ ป่ามันต่ำ มันแคบ มันต้องได้ก้ม อันนี้เห็ดยูคานี่บ่ต้องได้หมุ่นป่ายากค่ะ บ่ต้องได้ก้มค่ะ เพราะว่าต้นยูคามันโล่งนะคะ ไป เราไปหากันต่อ ได้หลายๆ มันหมานจ้า เพิ่มกันไปเรื่อยๆ หม่องละดอกสองดอก นี่เราเจออีกดอกแล้วค่ะแม่ๆ นี่ หมู่อยู่ไสล่ะ คือเห็นแค่ดอกเดียวนึง นี่มองหาก่อนพี่น้อง แม่ๆ ท่านใดตาดีๆ มองหาเด้อค่ะเด้อ หาช่วยกันค่ะ หาช่วยกัน เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน อ๋อ เขามาเก็บไปหมดแล้วเนาะ เหลือเก็บเขา มีแต่ดอกบานๆ เลยค่ะ มันเริ่มบานแน่แล้วนะ มันเริ่มบานแล้ว มันสิวายแล้ว บอกง่ายๆ มันจะหมดรุ่นแล้ว ต่อไปมันก็สิรอฝนมาอีกพุ้นติ มันจังสิมีเนาะค่ะเนาะ นี่เจออีกแล้วดอกหนึ่งแม่แม่เห็นบ่ ไหนแม่แม่ท่านไหนเห็นบ้าง โอ้ย นี่ค่ะ เจอแล้ว สีมันก็จะคล้ายๆกันกับ ใบไม้เลยนะคะนี่ สีก็จะคล้ายๆกันเลย กับใบไม้ เพิ่มกันไปเรื่อยๆนี่ดอกหนึ่งค่ะเห็ดดอกเดียวว่าเอาดอกหญ้า เอาหมองละดอกสองดอกก็ได้ หาไปอีกหาไปหมู่มันเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆนี่ดอกหนึ่งค่ะ มันจะซ่อนอยู่ใต้ใบไม้นะคะนี่แหละมันเห็ดให้คนบ่เห็นค่ะ มันสีเดียวกันกับใบไม้เด้ มันก็มองยากนะคะเห็นบ่มันจังบาน ถ้าดอกเล็กมันจะจุ่มๆ สีม่วงๆนะคะอันนี้มันเริ่มบานเลย ดูรอยที่เข้ามาก่อนนะคะเข้ามาหา เขามาเคลียร์หาเอาจังซี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดตาม ใต้ต้นยูคา ห้อยเขามาก่อนเดี๋ยวเขามาหาเอา มันก็จะเป็นป่าแบบนี้นะคะแม่ๆป่า มันป่าจะไม่รกเหมือนเราไปหาเห็ดผึ่ง หาเห็ดผึ่งเราต้องได้มุดได้หมุนหาเด้ อันนี้มันก็สิหายากแน่อยู่ค่ะเพราะว่ามันสีเดียวกันกับ ใบมัน ดอกมันสีเดียวกันนะคะ กับใบ ตาดีก็จังได้กินเด้อเนี่ยตาบ่ดีก็บ่เห็นจอย ปอดห้อยเขามาเคลียร์เอาแม่ เขาเคลียร์เอาคักๆเลยพุ่นนะ มึง เพราะว่าใบไม้มันถม ใบไม้มันถมเขาก็มาขวดหาเอาพี่น้อง ที่พ่อบ่ละเฮาคือมีแต่ห้อยเขาเคลียร์แต่ อันนี้ดอกเล็กนะคะนี่เคลียร์ไปเคลียร์มาได้ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกหน่อยมัน นี่ค่ะแม่แม่เจออีกแล้วนี่ เห็ดแฝดเห็ดแฝด มองหาไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นป่าแบบนี้นะคะ เป็นป่าต้นไม้ห่างๆค่ะมันก็จะเกิดใกล้ๆนะคะกับต้นยูคานะคะ จ๊ะเอ๋ หนูนั่งรออยู่ตรงนี้จ้า ว่าซั่น นี่ สองดอก สองดอก นั่งรอนอกๆ แปนๆ เลย ในกลางทางนะคะนี่ บ่มีคนเห็นพี่น้อง อู้ ไม่มีคนเห็นหนูเลยจ้า หนูนั่งรออยู่ข้างทาง ใบไม้ปก ไม่ใช่สองดอกนะคะแม่ๆ สี่ดอกนู่น นู่น อ๋อ ตอนแรกหนูก็มองเห็นแค่สองเลย ไปๆ มาๆ เป็นสี่ดอกค่ะ ใกล้ๆ ใกล้สิได้พอแกงแล้ว นี่ ด้านหลังเราก็มีอีกดอกหนึ่ง เอ้า เสียงวัดตัว ดอกสวยมาก เสียงพระลั่นฆ้องแล้ว แสดงว่าเพลแล้วพี่น้อง นานถึงจะเจออีกดอกนะคะแม่ๆ มันลืม มันสิว่าอะไรแล้ว เจอกันกับคุณยายนะ คุณยายได้เป็นตะกร้าเลยนะคะ เราได้จนได้เต็มถังเต็มคุเลยแม่ เราได้เต็มคุเลยค่ะพี่น้อง เฮายังได้บ่ทันได้ทั่วฮอดดากตะกร้าเลย <laughs> เพิ่นละได้เครื่องคุแล้ว ฮะ เจออีกแล้วดอกหนึ่ง ไป หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เต็มกระตาคือเพิ่นเนาะ นี่ หาไป หาไป อุ๊ย ผู้ใดเพิ่นมาเฮ็ดขา อู้ เพิ่นเตะเอาตินี่ พี่น้อง เพิ่นเตะดอกหาย เห็นแต่ขา ดอกไว้ปองใดเนาะ แสดงว่าเพิ่นเดินเหยียบเดินกายนะนี่ มาเล็มขี้เก่าเพิ่น หาดอกมันเบิ่งบัดนี้ ดอกมันอยู่ปองใด เพิ่นเตะดอกหายไปไสเนาะ เตะดอกเห็ดไปไสเนาะ เห็นแต่ขาเห็ดตั้งแทะเลอยู่พี่น้อง โอ้ นี่เด้นี่ โอ้ นี่ นี่ เสียงนี้เนาะ เราต้องตาดีๆ เด้อค่ะ จั่งสิเห็นน่ะ ดีเด้ คันบ่หาเพ่งเล็งอีหลีหาบ่เจอ ค่ะ มันเม็ดอยู่นำง่ามไม้พี่น้องเด้อ ต้องค่อยๆ หา ใจเย็นๆ หาค่ะ เห็ดนี่หายาก ต้องมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ เพิ่นว่า หาแถวๆ นี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆ รถนี่ล่ะ จักว่าแม่อั้นไปอยู่หม่องใดดอกเด้อนี่ สิหากันพ้อบ่ล่ะ หาบ่พ้อก็ถ่ากันอยู่รถพุ้นล่ะเด้อ ยุงก็หลาย แมงก็หลาย โอ้ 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 นี่น้อง เกิดตั้งก็มอแค่แม่พู้นดอกหนึ่งอยู่ข้างใน นี่สามสี่ดอกนอนกองกันอยู่นี่ค่ะ เขาย่างกาย เขาย่างกายพี่น้อง มันเป็นอุ้ม มันเป็นอุ้ม เขาก็เลยย่างกาย โอ้ยหักหมดตะเนาะ โอ้ยเนาะ ถ้าเกิดออกเป็นอูเป็นงูยังสี่ของ ข้าวเดียวตัวใดเต็มตา ทุนดอกหนึ่งดอกไงต้องเข้าไปเอาข้างในค่ะ หมุนก่อนหมุนปลาก่อน นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง อุ้มเดียว เขามาอุ้มเดียวเลยค่ะนี่ นี่อุ้มนี่ออกหลายหลายค่ะ มิ่น อยู่วางนั่นวางนั่น เสื้อเห็ดกำลังออกเต็มเลยดอกน้อยๆขึ้นเต็มเลย หมุนเขามาข้างในแล้วว่าโอ้ยสาบลาบอยู่พี่น้อง อัน ตอนเก็บ บ่ได้ทายฝ่าวเก็บยันคนมาแย่ง <laughs> เพราะว่ามีคนเดินเขามานํอยู่ไหมค่ะก็เลยฝ่าวเก็บ นี่อุ้มหน่อยๆต่ำๆนึงแต่ว่าออกหลายหลายเด้อ เสือเพิ่นเต็มเลย นี่ สิจำอุ้มได้บ่น้อบัดยามมาเทื่อหลัง เสียงแม่อันเอิ่นแล้วอยู่ข้างนอก ตะกี้บ่ทันได้พ่อตุ่มเลยค่ะนี่ตอนนี้ได้พ่อตุ่มแล้วพี่น้องกัน พ่อตุ่มแล้วพ่อแกงแล้ว เราก็สิไปต้มเอาน้ำขมมันออกจากสามน้ำก่อน ฮะ นี่ออกหลายหลายเลยนี่ ต้องแนมดีๆ เสือเห็ดเต็มเลย อยากกลับบ้านแล้ว
ออกมาบ้าน
ผู้ลังคนเอวอยากกลับบ้าน
มาหาแล้วงูละเนาะ
เพิ่นได้พ่อแล้วเนาะ
พ่อยังก็ได้ซ้ำเก่าตัว นั่น
ตัวเพิ่นได้พ่อแล้วเพิ่นก็สิเอวกลับบ้าน นี่
โอ้ โอ้ปลาดอกน้อยเพื่อเสียมาอีกแล้ว
<laughs> นี่ละเออพ่ออุ้มเดียวนี่ละ
ดอกน้อยๆเพิ่น
คันดอกใหญ่นะได้หลาย
อื่นก็ใหญ่แล้วนี่
เต็มอุ้มเลย
ลงไปไต่พุ่นนะ
นี่เลาะๆป่าไผ่นี่แหม่กอไผ่นี่แหม่
เอ๋
บองที่
กระเถาของพ่อเมียลงไปนั่นเอิ้นหาก็บ่ได้ยิน
เออนั่นละเพิ่นอยู่เลาะๆข่อยละข่อยอยู่ในอุ้ม
เอิ้นก็บ่ขานเว้ยอักเอา
ข่อยอยู่ใต้อุ้ม เพิ่นย่างอ้อมอุ้มอยู่เพิ่นบ่เห็น <laughs> ว่าอุ้มตอนนั้นมันแคบมันต่ำแห้งมันต้องหมุนห้อยคนหมุนเข้าไปอยู่ในหังแต่ว่า
ก็ดอก อันนี้ออกมาแล้วเนี่ยนั่งอยู่ในกอไผ่นั่งแล้วก็นอนนอนแล้วก็นั่งลุกขึ้นมาเหลียกไปเห็นพอดี
นี่ดอกนี่
นั่งเฝ้าเฮ็ดคนที่ถ่ายสิกลับบ้าน
ด อกนี่ย่างออกมาบ่ได้หาเด้ฝ่าวออกมาผัดพ่อเอาน้ำตั้งอยู่กลางทางทะเลอยู่
มา เจ้าดังต้มใส่
ตั้งอยู่ใจ
ดังอยู่ร้านบัวเด้
นี่ดอกนี่บักยางงามเนาะ อยู่น้ำกลางทางมันมีคนเห็น แต่เขาไปบางนึงได้
แต่เพิ่นก็ไปหม่องเขาเพิ่นได้แตะดอกงามไงเพิ่นบอกเพิ่นไปเอามีแต่ดอกน้อยๆไปจีบไปจีบ
เขา มองไปเอามันเหลือตาเขาดีมองไปเอาเตี้ยมือเสาเนาะมาแหลกๆลงรถ มันเหลือตาเขา แต่อันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆตัวนั้นดอกน้อยเขาเลยแนมบ่เห็น อันนี้ดอกใหญ่มันสอดเตียงอยู่น้ำปลา
อาบน้ำออกก็จะมีแห้งที่
ไปเฮากลับบ้าน
กลับบ้าน
ไปแม่ๆ กลับบ้าน
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกลับบ้าน
มาเด้อ ขวัญยายสมยายอ่านกลับบ้าน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไปเฮากลับบ้าน
ไปกลับบ้านค่ะแม่ๆ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ เมื่อยแดด แดดแฮงมื้อนี้แดด รู้สุดยอดแดดเลย
โอ้ เขาก็มาสวยๆ บ่สามารถไปส่องมันก็บ่เมื่อยแดดดอก
นี่ตอนนี้ก็อิ่มอยู่ หนึ่ง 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 เอาน้ำออกนี่
มันหนึ่ง มันหนึ่งดอกต้ม
เตะ ต้มเตะ มันก็บ่ คันนึ่งน้ำมันไหลลงล่างดีเด้
โอ้ ต้มใส่ดัง ดังเฮาก็ต้มใส่ดัง
น้ำเดียวเลยติ ต้มน้ำเดียวติใส่ดัง
ว่านมันก็ต้มน้ำเดียวดังไม่ยอง
เอาใส่หลายบ่
ใส่ตาม ใส่ 10 บาท 10 บาท
ต่างกันเนาะละ สองกะตาแหม คนยาวกับคนเหียนมาหาเห็ดเนาะ
คนเตี้ยเนาะ
เออ คนยาวกับคนเตี้ยมาหาเห็ด คนเหียนนะคะ ต่างกันแฮง โอ้ย ส่ำนี้ก็พอกินแล้วปะ Go home go home ค่ะ ไปบ้านเฮา ขวัญกุ๊กกิ๊ก